ครับกราบเรียนท่านประธาน สภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับ และท่านสมาชิกทั้งหลายผมปรีชา วัชราภัยนะครับในฐานะ รองประธานกรรมาธิการยกร่างคนที่ห้านะครับ ก็ขอ อนุญาตเรียนนี้ครับว่าเมื่อวานนี้ก็ได้ฟังนะครับท่านสมาชิกก็เป็นมีความห่วงใยกับเรื่องนี้นะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ ที่ จะมีผลกระทบนะครับกับข้าราชการนะครับแล้วก็กระทบกับรัฐบาลนะครับ สำหรับเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการนะฮะตามมาตราสองร้อยเจ็ดนั้นที่จะต้องมีคณะกรรมการ แต่งตั้งระบบคุณธรรมซึ่งจะประกอบด้วยกรรมการทั้งหลายเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าที่ท่านสมาชิกเป็นห่วงนะครับ ถึงว่าการทำเช่นนี้เนี่ยจะทำให้เกิดรัฐราชการนะครับ แล้วก็ทำให้ข้าราชการนั้น สามารถที่จะทำดำเนินการเรื่องต่างๆกันเองได้โดยที่รัฐมนตรีนะครับหรือนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ไม่ได้เข้ามามีส่วนในการเกี่ยวข้องนะผมอยากจะขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆนะครับที่จะกราบเรียนให้เห็นว่า โดยที่มันเป็นร่างรัฐธรรมนูญนะครับเราเขียนเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดนั้นทั้งหมดนะฮะในรายละเอียดคงคงทำไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นมาตรานี้จะยาวมากก็จะเขียนแต่หลักไว้นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อท่านเห็นก็ก็จะมีหลายๆอย่างที่ใส่ไว้ว่าตามที่กฎหมายจะบัญญัตินะครับ ผมอยากขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่าอันแรกก็คือเรื่องการแต่งตั้ง ข้าราชการเนี่ยนะครับที่จริงแล้วระบบของการใช้กรรมการนั้นเนี่ยนะครับเราใช้กับการแต่งตั้งข้าราชการเกือบทุกระดับนะครับตั้งแต่ระดับหัวหน้าหน่วยงานระดับแผนกนะครับหัวหน้าหน่วยงานระดับกองผู้อำนวยการกองนะครับแม้กระทั่งผู้อำนวยการ รองอธิบดีนะครับพวกนี้จะเป็นตำแหน่งโดยจะเป็นการแต่งตั้งโดยใช้ระบบข้าราชการทั้งสิ้นนะครับตำแหน่งที่ในกฎหมายปัจจุบันนี้นะครับไม่ได้เขียนให้ ใช้ระบบข้าราชการระบบราชระบบกรรมการในการแต่งตั้งเนี่ยคือตำแหน่งปลัดกระทรวงนะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมดก็คือสิบเก้ากระทรวงยกเว้นกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งเป็นข้าราชการทหาร แล้วก็ยังมีหัวหน้าส่วนราชการที่เป็น หน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อนายกนะที่เทียบเท่าปลัดกระทรวงอีกประมาณสักสิบกระทรวงสิบ สิบหน่วยราชการก็ทั้งหมดมันอยู่ประมาณสามสิบตำแหน่งนะครับในอดีตนั้นเนี่ยการแต่งแต่งตั้งเนี่ยนะครับกำหนดไว้บอกเพียงแต่ว่าให้รัฐมนตรีเป็นผู้แต่งตั้งนะครับซึ่ง ผมคิดว่าถ้าเผื่อเรามองดูนะครับในอดีตตั้งแต่การแต่งตั้งนั้นเนี่ยนะครับ การแต่งตั้งตำแหน่งนี้ไม่ค่อยจะได้มีปัญหาเพราะว่าถ้าเผื่อตราบใดก็ตามที่ มีการแต่งตั้งกันโดยระบบคุณธรรมแต่เรียงตามอาวุโสหรือเรียงตามความรู้ความสามารถต่างๆมันก็จะเป็นไปตามการยอมรับของข้าราชการของประชาชนของบุคคลต่างๆนะฮะไม่ได้มีข้อขัดแย้งแต่ว่าในระยะหลังๆเนี้ยนะมันมีเสียงเรียกร้องแล้วก็เป็นเสียงเสียงที่เกิดขึ้นนะครับ ในกรณีที่ท่านประธานกรรมาธิการยกร่างได้ได้บอกขึ้นอย่างเช่นกรณีของคุณทเวียนเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็ยังมีกรณีอื่นๆอีกเพราะฉะนั้น กรรมาธิการยกร่างนี้ได้เห็นว่าถ้าเผื่อเราจัดระบบนี้นะครับให้เป็นระบบยิ่งขึ้นก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ประเทศชาติโดยส่วนรวมนะครับการที่มีคณะกรรมการนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าคณะกรรมการนั้นเป็นผู้แต่งตั้งนะครับแต่คณะกรรมการที่กำหนดขึ้นมานั้นจะเป็นผู้ที่อำนวยความสะดวกนะครับอำนวยระเบียบต่างๆในการทำให้นะครับผู้มีอำนาจแต่งตั้งตาม ตามกฎหมายก็ยังยังยังจะต้องเป็นคนเดิมนะครับท่านนายกจะต้องนำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะที่จะเป็นผู้พิจารณาในท้ายที่สุดนะครับผมอยากขออนุญาตกราบเรียนในสิ่งที่เตรียมไว้นะครับแล้วก็ ยังอาจจะต้องออกมาเป็นกฎหมายลำดับรองเพราะว่าตามที่กฎหมายจะบัญญัติขึ้นมานะสิ่งแรกที่อยากจะขอเรียนทำความเข้าใจนะครับก็หนึ่งก็บอกว่าหลายท่านอาจจะคิดว่า กรรมการนั้นคือ อดีตปลัดกระทรวงเป็นผู้เข้ามาทำขอกราบเรียนว่าที่จริงแล้วกรรมการนั้นที่ประกอบด้วยบุคคลสามฝ่ายนั้นนะฮะฝ่ายแรกคือกรรมการกพผู้ทรงคุณวุฒินะครับสองท่าน ขอเรียนว่าจริงๆไม่ได้เป็นข้าราชการก็ได้นะเพราะกรรมการกพผู้ทรงคุณวุฒินั้นเนี่ยนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็นข้าราชการนะครับในขณะนี้กรรมการผู้ทรงวุฒิมี ห้าถึงเจ็ด ท่านนะฮะมีไม่น้อยกว่าสามท่านที่ไม่ได้เป็นข้าราชการนะฮะแล้วก็ จะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะท่านประมลนะฮะ ท่านก็เป็นกรรมการกพท่านไม่ได้เป็นข้าราชการนะฮะท่านก็เป็นกรรมการกพอยู่นะและยังมีท่านอื่นๆอีก นะครับสำหรับ กรรมการประเภทที่สองที่เราจะกำหนดไว้ให้สามท่านนั้นนะครับคืออดีตปลัดกระทรวงนะฮะที่จะต้อง เลือกกันเองขึ้นมานะฮะขออนุญาตเรียนว่าผมได้ไปตรวจเช็คกันมาว่าเรามีปลัดกระทรวงเนี่ยนะครับอดีตปลัดกระทรวงเนี่ยสักจำนวนเท่าไหร่นะครับ ขณะนี้ที่ผมเช็คว่าปลัดกระทรวงที่ ที่พ้นจากราชการไปแล้วเนี่ยนะมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบท่าน นะครับในหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนี้จะต้องมีการวิธีการเลือกกันเองขึ้นมาให้ได้สามท่านนะครับซึ่งบุคคลที่เป็นปลัดกระทรวงหรือเป็นอดีตปลัดกระทรวงอยู่เนี่ยนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าท่านเนี่ยนะครับเราจะคัดนะฮะหรือว่าโดยวิธีการต่างๆเนี่ยให้ได้มาเหลือสามท่านซึ่งน่าจะนะครับได้บุคคลที่ มีคุณสมบัติมีความรู้ความสามารถมีการได้รับการรับรองการได้รับการยินยอมรองรับจากสังคมนะครับผมคิดว่าเราหาสามคนนี้ได้ไม่ยากจากปลัดกระทรวงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่พ้นจากราชการและยัง อยู่ใน ยังมีชีวิตอยู่นะครับที่จะเข้ามาทำงานนี้นะครับ อันที่สามคือประธาน กรรมการจริยธรรมนะครับในแต่ละกระทรวงซึ่ง มีทั้งหมดประมาณสองร้อยกว่าคนนะครับเพราะว่าประธานกรรมการจริยธรรมนี่เป็นของกรมในแต่ละกรมนะในกระทรวงก็จะเลือกมาจากในแต่ละกรมในแต่ละกระทรวงนั้นนะฮะก็จะได้ตัวแทนของประธานจริยธรรมจากสองร้อยกว่าเนี่ยนะครับมาถึงสิบเก้ากระทรวงเนี่ยก็จะได้มาสิบเก้าท่านสิบเก้าท่านนี้จะเลือกมาจาก จะเลือกมาสองท่านนะครับและในสองท่านนี้นะครับก็มีข้อท่านก็เกรงอีกว่า ทั้งสิบเก้าคนนั้นจะเป็นอดีตข้าราชการนี่จะเป็นอดีตปลัดกระทรวงที่จริงผมได้ไปตรวจสอบดูปัจจุบันนี้นะครับสองร้อยกว่าท่านนะ มีบุคคลที่ไม่ได้เป็นข้าราชการก็จำนวนมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะได้กรรมการที่จะมาเป็นกรรมการแต่งตั้งนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้จะเป็นกรรมการที่มาจากอดีตปลัดกระทรวงอย่างที่ท่านเกรงว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็จะเป็นบุคคลที่มาจากหลายสาขาอาชีพนะครับแต่ว่าจะมีคนที่เป็นปลัดกระทรวงนั้นอยู่เพียงสามคนที่กำหนดไว้นะเป็นอดีตปลัดกระทรวงอยู่เพียงสามคนที่เหลือนั้นอาจจะไม่ได้เป็นข้าราชการนะครับแต่ว่าจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ผมคิดว่า เมื่อเลือกกันแล้วเราก็คงจะได้คนที่สังคมยอมรับเข้ามาทำงานในหน้าที่นี้นะฮะอันนี้ก็คือประเด็นที่หนึ่งที่ที่เกรงว่าท่านจะเอาข้าราชการมาทำอันที่สองนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนต่อไปบอกว่า ในวิธีการทำงานนั้นเนี่ยนะครับ มีความสำคัญอยู่ที่ว่า ท่านก็เกรงว่าท่านรัฐมนตรีจะไม่ได้มีส่วนหรือมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ในระบบที่ ที่กำหนดไว้เนี่ยนะครับ ในการที่กรรมการจะพิจารณานั้นเนี่ยนะครับจะต้องเชิญรัฐมนตรีหรือว่าขอความเห็นของรัฐมนตรีที่ดูแลส่วนราชการในกระทรวงนั้นเนี่ยนะครับเข้ามาเพื่อที่จะ ปรึกษาหารือกันในการที่จะต้องมีความเห็นว่าท่านกำลังทำนโยบายประการใดอยู่นะฮะนั้นนโยบายของที่ท่านต้องการทำให้เกิดสำลิดผลนั้นนะครับจะมาเป็นเรื่องทางด้านใดนะครับและท่านมีแผนงานโครงการเป็นอย่างไรรวมทั้งคงจะต้องมีการขอความเห็นถึงว่าท่านมีความเห็นกับการที่ว่าบุคคลใดนั้นจะเป็นบุคคลที่ท่านสมควรเห็นว่าสมควรที่จะแต่งตั้งเป็นการนำเสนอของฝ่ายรัฐมนตรีด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเลยไปจากที่ท่านท่านท่านคิดไว้นะครับก็จะต้องไปขอความเห็นของปลัดกระทรวงที่จะพ้นจากตำแหน่งในกรณีที่จะต้องเกษียณจากราชการเนี่ยนะครับก็ต้องไปถามเหมือนกันว่าเขามีแผนนะครับในการสืบทอดของตำแหน่งเป็นอย่างไรบ้างนะมี succession plan เป็นอย่างไรใครคือคนที่เขาได้เตรียมเอาไว้เพื่อมาประกอบในการพิจารณานะครับแล้วก็ในการดำเนินการนั้นนะครับ สิ่งที่ทำไว้ก็คือจะไม่ให้ระบบนี้เป็นระบบปิดไม่ใช่ว่าตำแหน่งในกระทรวงใดก็จะต้องตั้งบุคคลจากในกระทรวงนั้นแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ หลักการนั้นก็คือว่าคนที่ เป็นอธิบดีหรือเป็นรองปลัดกระทรวงหรือเป็นตำแหน่งที่จะเป็นเคยเป็นบริหารระดับสูงในกระทรวงนั้นอยู่แล้วเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อนะครับหรือผู้ที่อยู่ในลิสต์ที่จะได้รับการพิจารณาเนี่ยโดยอัตโนมัตินะครับและในขณะเดียวกันก็กำหนดแนวคิดเอาไว้ว่า ท่านที่อยู่ในกระทรวงอื่นท่านเผื่อประสงค์นะครับก็อาจจะมายื่นสมัครได้จะต้องมีระบบที่จะต้องให้มีการสมัครเพราะฉะนั้น อธิบดีของกระทรวงกรมหนึ่งในอีกกระทรวงหนึ่งซึ่งประสงค์อยากจะมาเป็นปลัดกระทรวงนะฮะก็สามารถที่จะยื่นสมัครได้อันนี้เท่ากับว่าเป็นการทำให้เกิดการแต่งตั้งในระบบเปิดแล้วก็ เป็นการได้พิจารณานะครับอย่างชัดเจนสำหรับบุคคลที่อยู่ต่างกระทรวงว่าถ้าเขาอยากจะมีความประสงค์ที่จะเข้ามาเป็นผู้แข่งขันนั้นให้สามารถที่จะสมัครได้แต่ว่าคนที่อยู่ในกระทรวงแล้วไม่ต้องสมัครก็ถือเป็นสิทธิ์นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นกรอบที่จะต้องดำเนินการนอกจากนั้นก็ยังจะต้องมีส่วนอื่นๆอีกนะฮะที่จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยอย่างเช่นการที่จะต้องไปดูถึงอาจจะมีการทดสอบ ความสามารถทดสอบสมรรถนะซึ่งขณะนี้ มีอยู่มากมายนะครับแบบทดสอบของการที่คนที่จะเป็น ซี อี โอ ในภาคเอกชนใช้มากมายเราอาจจะต้องนำสิ่งนี้กลับเข้ามาใช้นะฮะ อันนี้ก็เป็นระบบที่ ได้ทำการเตรียมไว้นะครับนอกจากนั้นแล้วหลายท่านเกรงบอกว่ามันจะเป็นระบบที่เป็นการเลื่อนเพื่อที่จะแต่งตั้ง ปลัดกระทรวงเท่านั้นนะครับขอกราบเรียนว่าที่จริงแล้วระบบนี้เป็นระบบ ที่จะทำการโอนย้ายเลื่อนคือการแต่งตั้ง ทั้งในระดับเดียวกันเพราะว่าตำแหน่งปลัดกระทรวงนั้นเนี่ยนะครับมีข้อกำหนดว่าดำรงตำแหน่งได้ไม่เกินสี่ปีนะฮะแล้วก็ต่อได้อีกไม่เกินหนึ่งปีหนึ่งปีนะครับเป็นสองครั้งเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่จะครบสี่ปีนะฮะก็อาจจะต้องมีการนำเข้ามาในการพิจารณาครั้งนี้คือการ สับเปลี่ยนกระทรวงนะครับเพราะว่าโดยหลักการแล้วก็ถือว่าเป็นการย้ายในระดับเดียวกันนะครับอันนี้ก็ ไม่ใช่เป็นแต่การเลื่อนอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการโอนนะฮะ ต่างกระทรวงกันนะฮะหรือจะเป็นการย้ายในตำแหน่งที่อยู่ในกระทรวงเดียวกันในระดับเดียวกันนะฮะที่ไม่ได้เป็นปลัดกระทรวงจะมาเป็นปลัดกระทรวงก็ต้องรับการพิจารณานะฮะท่านที่ปรึกษานะฮะ ประจำกระทรวงซึ่งอาจจะเป็นระดับเดียวกับปลัดกระทรวงแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งประเภททรงคุณวุฒินะฮะก็จะต้องเป็นบุคคลที่ได้รับเข้ามาในการพิจารณาที่อยู่ใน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 บัญชีนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งการโอนการย้ายการเลื่อนนะครับยกเว้นอย่างเดียวคือการลดตำแหน่งจะทำไม่ได้ถ้า ท่านปลัดผู้นั้นไม่ประสงค์ที่จะมีเจตแสดงเจตนารมณ์นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามกฎหมาย กฎหมายที่ที่ที่มีอยู่แล้วนะครับขอขอกราบเรียนว่าสิ่งที่คิดขึ้นมาเนี่ยนะครับถามว่าประเทศอื่นมีทำไหมนะครับหลายท่านอาจจะนึกว่าจะทำที่ประเทศไทยเป็นแห่งแรกนะครับขออนุญาตกราบเรียนว่าที่จริงแล้ว เรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับตำแหน่งผู้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงนั้นเนี่ยนะครับหลายประเทศนะครับในยุโรปในอังกฤษเป็นต้นแบบของการ ของการ ทำด้วยระบบนี้นะครับแล้วก็ทำโดยกพของ สหราชอาณาจักรนะครับมีระบบที่ดำเนินการต่างๆเป็นกิจลักษณะนะครับรวมทั้งประเทศอื่นๆนะครับใน นิวซีแลนด์นะครับในออสเตรเลียก็ใช้ระบบใกล้เคียงกับที่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นไม่คงไม่ได้เป็นประเทศไทยประเทศเดียวที่จะเป็นประเทศที่หันมาใช้ระบบอย่างนี้แล้วก็สิ่งที่ ใช้ระบบนี้นะครับก็ขอกราบเรียนบอกว่าคงไม่ได้เป็นอมาตยาธิปไตยที่รัฐราชการจะเข้ามาครอบงำนะครับเพราะว่า ในการดำเนินการนั้น นะครับ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วนะครับส่งรายชื่อไปให้ท่านนายกรัฐมนตรี กรณีที่ท่านนายกรัฐมนตรีเห็นรายชื่อแล้วที่จะส่งไปนะฮะในในในข้อกำหนดนั้นจะกำหนดบอกว่า จะให้ส่งสามคน นะครับคือ rule of three ซึ่งเป็นหลักสากลนะครับแล้วก็ยังเปิดโอกาสว่าถ้าเกิดท่านนายกรัฐมนตรีเห็นว่าสามคนที่ส่งไปนั้นยังไม่ถูกใจเพียงพอนะครับท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะขอให้กลับมาทบทวนนะฮะเสนอขึ้นไปอีกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยระบบทั้งหมดเนี่ย ที่ถูกทำขึ้นมานั้นก็หวังว่าจะเป็นระบบที่จะทำให้เป็นระบบที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง ฝ่ายการเมืองกับฝ่ายข้าราชการประจำนะครับเพื่อที่จะทำให้ได้รับคนที่ สังคมยอมรับนะครับแล้วก็ได้มีการดูกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนได้มีองค์คณะเป็นผู้พิจารณาแล้วก็ได้มีลำดับขั้นตอนต่างๆซึ่งคงจะดีกว่าระบบที่เป็นอยู่เดิมบอกว่าสุดแล้วแต่ที่ให้รัฐมนตรีเป็นผู้นำเสนอชื่อนะครับอันนี้ก็เป็นบรรทัดฐานที่ คิดว่าการทำระบบนี้จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีนะครับสำหรับกรณีที่ประเทศอื่นนะครับทำนั้นนะในรายละเอียดนั้นผมอยากจะขออนุญาตท่านอาจารย์เจตได้เป็นผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นอย่างดีนะครับได้กราบเรียนต่อที่ประชุมนะครับให้ได้ทราบถึงว่าเขาทำกันอย่างไรนะฮะแล้วก็ใกล้เคียงกับเรามากแค่ไหนครับกราบขอบพระคุณครับ
ท่านท่านท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่